หอมนัวไปถึงปากซอยเลยค่ะ
ใส่ใบมะกรูดเลยก็เป็นนั้นเสร็จเลยครับทุกคนให้ตักมาดูสิ น่ากินมากๆเลยครับทุกคน
นี่ค่ะ
ชิมดูครับชิมดูครับ
สวัสดีค่ะพบกับสาวใต้หน้ามู วันนี้สาวใต้ก็แกงกะทิไก่กับหยวกค่ะทุกคนตอนนี้เพ็ญก็ได้ใส่น้ำพริกลงไปค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปก่อนจ้า ตามด้วยเครื่องแกงกะทิค่ะ ตามด้วยกะปิค่ะ บีเคยกับเครื่องแกงให้เข้ากันค่ะทุกคน ให้เปลี่ยนสีนะคะ ตามด้วยไก่บ้านค่ะ เคี่ยวไก่บ้านให้สุกก่อนนะคะทุกคนเนื้อมันจะได้นุ่มค่ะ
เดือดหอมนะครับทุกคน ปรุงแคลกๆเลยครับ แต่ต้องเคี่ยวสักพักนะครับไก่บ้านต้องเคี่ยวให้เนื้อนุ่มครับไม่ได้เดี๋ยวเจ็บควันนะครับ
ตามด้วยน้ำหางกะทิค่ะ ใส่น้ำหางกะทิ ลงไปค่ะทุกคนทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีจ้า
ครับทุกคนเดือดปุดๆเลยครับ ให้ตักขึ้นเยอะตักเยอะขึ้นเลยดิ แต่ต้องรอทั้งนี้ครับ เดี๋ยวไม่ได้เนื้อมันเหนียว เราสองคนมาได้ไหมโนผู้พันทวีโน ขอกินไม่ได้ครับเหนียวเกิน
วันนี้
คนแก่ๆฟันไม่มีต้องให้เปื่อยครับ
ก็แกงไก่บ้าน
นี่ทุกคนมาดูครับเดือดคลุกคลักคลุกคลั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 กหน้าหวานเนื้อหน้าเปื่อยเลยครับไก่บ้าน มาขั้นตอนต่อไปทำไร
ใส่หยวกกล้วยค่ะ
นี่หยวกกล้วยข้าวๆนวลๆกับไดฟ้านเรียบร้อยเลยครับใส่ลงไปเลยครับ กดหยวกกล้วยจมน้ำแกงครับผมทุกคน แกงไก่บ้านกับหยวกกล้วยทุกคนเด้อ มันน่ากินจริงๆเลยครับผม
แซ่บอีหลีเด้อจ้า
เดี๋ยวรอหยวกกล้วยสุกอีกทีครับผมทุกคน เดี๋ยวมาดูกันตอนปรุงแคลกๆเลยครับ เดือดแคลกๆแล้วทุกคน มาปรุงกันเลยครับ
ตามด้วยน้ำปลาจ้า ตามด้วยผงนัวค่ะ ตามด้วยน้ำตาลจ้า
ตัดเลี่ยนนิดๆครับน้ำตาล ปรุงแคลกๆเลยครับทุกคน น่ากินมากครับ
ได้กลิ่นหอมมากค่ะ นัวนัวนัว
เหนื่อยข้าวเลยครับนี่เหนื่อยข้าวเลยนี่แบบนี้
ตามด้วยใบมะกรูดค่ะโรยใบมะกรูด
นี่
นี่ค่ะใบมะกรูดฉีกเลยค่ะ
ฉีกๆย่ำๆไปเลยครับทุกคน
ใบใหญ่ๆได้กลิ่นหอม หอมนัวไปถึงปากซอยเลยค่ะ
ใส่ใบมะกรูดเลยก็เป็นอันเสร็จเลยครับทุกคนแม่ตักมาดูดิ น่ากินมากๆเลยครับทุกคน
นี่ค่ะ
ชิมดูครับชิมดูครับ
มาชิมกันเลยค่ะ
ชิมกันเลยครับ
ชิมค่ะ
หอมหรือมั้ง
กลมกลมอร่อยจังโอ้ค่ะ
นางเพ็ญว่าร้อยเลยครับทุกคน แกงไก่บ้านกับหยวกกล้วยครับทุกคน เมนูน่ากินอีกแล้วครับทุกคน เลยแต่ทุกคนรอแรกครับ
ตักข้าวค่ะ
กดข้าวเลยครับปรุงแคลกๆวันนี้เลย ไปเราสองคนก็ตัวไปกดข้าวก่อนครับทุกคน
บ๊ายบาย